วันนี้มีเรื่องน้ำมาเล่าให้ฟังค่ะ ใครที่อยากเป็นคนสวยคนหล่อนะคะ ก็ต้องทำให้ผลึกน้ำที่อยู่ในตัวเราเนี่ยค่ะ เป็นผลึกน้ำที่สวยที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ fifty something นะคะ น้ำเป็นเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ มันมีผลการวิจัยที่เกี่ยวกับน้ำอันนึงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ดอกเตอร์มาซารุ อิโมโตะนะคะ เป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่ทำการวิจัยน้ำในสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ และพบว่าผลึกน้ำเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ เขารวบรวมน้ำจากที่ต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็เอามาแช่แข็งทำให้มันเกิดผลึก แล้วก็ส่องดูด้วยกล้องเฉพาะทางของเขาอะค่ะ น้ำเนี่ยนอกจากจะมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวจากแต่ละที่นะคะ และเขายังพบว่าภาพถ่ายผลึกน้ำของเขานะคะ ยังสามารถส่งสารออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ โดยเฉพาะภาพจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ที่ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ย คุณก็จะตกตะลึงในความสวยงามของผลึกนั้นเลยค่ะ หรือน้ำที่ได้ฟังดนตรีที่เพราะละเมียดละไมนะคะ ผลึกน้ำก็จะงดงามมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้านำคำพูดที่แตกต่างกัน แล้วก็ปิดไว้ข้างขวดน้ำ แล้วก็นำผลึกน้ำในแต่ละขวดเนี่ยมาทำการทดลองนะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าผลที่ได้เนี่ยแตกต่างกันมากเลย น้ำที่ปิดคำพูดว่าขอบคุณเนี่ย ผลึกน้ำจะงดงามสวยมากแบบนี้ค่ะ ส่วนน้ำที่ถูกแปะคำว่าไอ้บ้านะคะ ผลึกน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย แล้วที่สำคัญสำหรับพวกเราก็คือน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของเราเลยนะคะ คือในตัวเราเนี่ยมีน้ำมากที่สุดเลย ดังนั้นสิ่งอันเนี้ยก็เหมือนพยายามที่จะส่งสารให้เรารู้ว่าเราอ่ะควรจะใช้ชีวิตแบบไหน เพื่อที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข เขายังฝากถึงพวกเรานะคะ จากหนังสือที่เขาเขียนในเรื่องของการวิจัยเกี่ยวกับน้ำเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าหน้าที่ของพวกเรานะคะ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ก็คือต้องทำตัวให้เป็นน้ำที่สะอาด ปราศจากสิ่งแปดเปื้อน ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะมีชีวิตชีวา มีความสุข ใช้จิตสำนึกที่ดีๆของเราเนี่ยทำให้น้ำในร่างกายของเราเนี่ยสะอาด พูดจาดีๆกับตัวเองตลอดเวลา ใครที่อยากเป็นคนสวยคนหล่อนะคะ ก็ต้องทำให้ผลึกน้ำที่อยู่ในตัวเราเนี่ยค่ะ เป็นผลึกน้ำที่สวยที่สุดเลยค่ะ ความรักและคำขอบคุณเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผลึกน้ำในร่างกายของเราเนี่ยสวยงาม วันนี้ขอแบ่งปันเรื่องน้ำแค่นี้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะที่ fifty something สวัสดีค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็คิดดีๆนะคะ